อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนฮะเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ใช่ไหมทุกคนก็คงจะเป็นรายการ Saturday Sauce นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย อาจจะเป็นการอัดคลิปอัดวิดีโอที่แปลกประหลาดที่สุดของนิกนะครับเท่าที่เคยทำมา เพราะวันนี้เนี่ยนิกจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวครับผม ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แบบหลอนๆนะฮะ แล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างแปลกประหลาดนะครับ หลังจากที่นิกเนี่ยทำคลิปวิดีโอ คลิปหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ได้สไลด์นะฮะโทรศัพท์ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาใช่ไหม มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งใน YouTube Short ของนิกนะครับ ที่ทำเรื่อง Little Finger นะครับ มีใครที่ได้ดูคลิปนี้ไปแล้วบ้างไหมครับ ถ้าใครที่ดูแล้วเนี่ยก็ฝากกดหัวใจนะครับ หรือว่าคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าคุณเนี่ยดูคลิปนี้ไปแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างหรือเปล่าครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ เพราะว่าฝันแปลกๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับนิกจริงๆครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ Little Finger นะครับมันเป็น challenge นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเกม หลอนๆอย่างหนึ่งนะครับที่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบเล่นกันนะครับเขาบอกว่าไอ้ challenge นี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการที่เราอ่านเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าเป็นการอ่านไม่ใช่เป็นการเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งหลังจากที่อ่านเรื่องสั้นเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยเรื่องราวที่อยู่ในเรื่องสั้นนั้นมันจะไปเกิดขึ้นกับความฝันของคนคนนั้นครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวประมาณว่าเราเนี่ยนอนหลับฝันไปนะครับว่าเราก็จะฝันเห็นว่าเราเนี่ยไปยืนอยู่ริมน้ำที่มีหมอกปกคลุมใช่ไหมแล้วเราก็จะสังเกตเห็นหญิงชราคนหนึ่งที่เดินก้มๆเงยๆอยู่ตรงกอหญ้านะครับที่อยู่ด้านหน้า แล้วพอเราไปถามหญิงชราว่าทำอะไรเนี่ยหญิงชราก็บอกว่าเขากำลังหานิ้วก้อยของเขาที่มันหายไป ซึ่งนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Little Finger ใช่ไหมครับหญิงชราเนี่ยก็จะขอร้องนะครับให้เราเนี่ยช่วยหานิ้วของเธอที่มันหายอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งในฝันเนี่ยเขาบอกว่าเราก็จะตอบว่าใช่ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่การค้นหาเริ่มต้นขึ้น เราต้องหานิ้วของหญิงชราให้เจอ เพราะว่าถ้าหาไม่เจอเนี่ยเราจะไม่สามารถตื่นมาจากฝันได้อีกเลยโหยมันสยองขวัญใช่ไหมครับ ซึ่งในตอนจบเนี่ยเรื่องนี้มันก็จะหักมุมว่า ตอนนี้คุณได้อ่านเรื่องนี้จบแล้ว และความฝันนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันข้างหน้า แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าหลังจากที่นิกทำคอนเทนต์นี้ซึ่งนิกก็ต้องอ่านเรื่องนี้ใช่ไหมครับ และนิกก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟัง และหลังจากคืนนั้นเนี่ยที่นิกนอนในคืนนั้นเนี่ยนิกก็ฝันแปลกๆเลยทุกคน นี่คือประสบการณ์ความฝันของนิกที่เกิดขึ้นหลังจากที่นิกทำคอนเทนต์นี้ในคืนนั้นนะครับ ซึ่งนิกก็คิดว่าไอเอฟเฟกนี้นะครับมันก็คงจะไม่เกิดกับคนที่มาดูคลิปนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับนิกเองนะครับ ถ้ามันเป็นเอฟเฟกจากเรื่องนี้จริง ๆ นะครับ ยังไงก็ตามว่าผมอยากให้ทุกคนฟังเรื่องนี้แบบขำๆนะครับ ซึ่งนิกคิดว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญนั่นแหละ แต่ว่าก็อยากให้ฟังเรื่องนี้นะครับว่าเฮ้ยความฝันเนี้ยมันอาจจะเกิดจากแบบ ไอ้เรื่องที่เราไปอ่านมาหรือเปล่าถ้าหากว่าใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับผมความฝันของนิกนะครับก็คือว่าหลังจากคืนนั้นนะครับนิกก็เข้านอนตามปกติใช่ไหมแล้วนิกก็ฝันไปครับว่านิกเนี่ยปวดฉี่แล้วนิกเนี่ยก็ลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็ไปฉี่อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความฝันนะครับแล้วพอเข้าไปฉี่ใช่ไหมในห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างพอนิกมองออกไปปุ๊บเนี่ยมันยังดูมืดอยู่นะครับก็คือข้างนอกหน้าต่างเนี่ยมันมืดนอกบ้านเนี่ยมันมืดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอฉี่ไม่ออกนะครับในความฝันแล้วนิกก็เดินย้อนกลับมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะผ่านหน้าต่างของห้องแต่งตัวนะครับซึ่งนิกก็มองไปเอ้าทำไมข้างนอกมันสว่างและห้องน้ำมืดแต่ว่าข้างนอกสว่างนิกก็คิดว่าเฮ้ยอ๋อนี่เราคงฝันไปอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนรู้ตัวนะครับว่ากำลังฝันอยู่ที่เขาเรียกว่า lucid dream ใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยนิกก็กลับขึ้นไปนอนบนเตียงนะครับในความฝันแล้วก็ลืมตาขึ้นมาอีกทีหนึ่งปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองฝันอยู่หรือว่าตัวเองเนี่ยตื่นจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าพอมองออกไปตรงหน้าต่างด้านฝั่งซ้ายมือนะครับจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ย มันยังดูมืดอยู่นะครับแต่ว่า พอหันกลับไปทางฝั่งขวามือเนี่ยแล้วก็เลื่อนม่านดูเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยข้างนอกทำไมมันสว่างอ่ะนี่เรายังอยู่ในความฝันแล้วเนี่ยย้อนกลับมานะครับแล้วก็นอนหลับตา ทีนี้เนี่ยพอครั้งที่2เนี่ยที่นิกพยายามลืมตาขึ้นมานะครับปรากฏว่าคราวนี้ มันลืมตาได้แค่เหมือนประมาณ 30% นะครับทุกคน นะฮะนิกก็รู้ตัวว่าเฮ้ยหรือว่านี่เรากำลังโดนผีอำเพราะว่านิกเนี่ยขยับตัวไม่ได้ก็พยายามดิ้นนะครับทุรนทุรายแล้วก็เหมือนกับว่าสามารถยกมือขึ้นมาได้ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่น่าขนลุกนั่นก็คือว่า นิกมองเห็นมือตัวเองเนี่ยเป็นแบบโปร่งแสงอะแบบว่า เห็นโปร่งแสงทะลุไปด้านหลังเลยอะทุกคนเฮ้ย นี่เราฝันอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามนอนหลับตานะครับแล้วก็คิดว่า ถ้าหลับไปจริงๆแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะตื่นขึ้นมาได้จริงๆใช่ไหมก็พยายามข่มตาหลับไปนะครับแล้วก็พยายามหลับตาอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ลืมตาขึ้นมาอีกแล้วก็คิดว่าตอนนี้เราน่าจะหลุดมาจากผีอำแล้วล่ะแล้วก็คงจะเป็นเวลาเช้าจริงๆที่เราตื่นขึ้นมาใช่ไหมแล้วพอลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าลืมขึ้นมาได้แค่ 30% เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขยับตัวไม่ได้อีกแล้วครับทุกคนแต่คราวนี้ครับหูเนี่ยได้ยินเลยครับผมมีเสียงสวดมนต์นะครับดังมาจากเหมือนนอกบ้านอ่ะซึ่งนิกเนี่ยนอนอยู่ชั้น3ใช่ไหมแต่ว่าเสียงสวดมนต์เนี้ยมันดังมาจากแบบ นอกบ้านแล้วก็เหมือนกับมีพระมายืนสวดมนต์อยู่ข้างหน้าเนี่ยประมาณ 3-4 รูปอย่างเงี้ยทุกคนนี่ก็แบบตกใจมาก ก็รีบหลับตาแล้วก็แบบ สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์นะครับหวังว่าจะให้ตัวเองเนี่ยหลุดออกมาจาก การที่โดนผีอำให้ได้ใช่ไหมแต่ว่าไม่เห็นใครแบบมานั่งทับหรือว่าอะไรเหมือนที่เขาเล่ามานะครับนี่ก็หลับตาแล้วก็สวดมนต์สวดมนต์เสร็จปุ๊บก็พยายามฝืนลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่า ก็ยังลืมตาได้แค่ 30% เหมือนเดิมแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ครับซึ่งนิกเหนื่อยมากนะครับในการที่จะแบบว่าต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้มันหลุดออกมาจากความฝันนั้นหลุดออกมาจากการโดนผีอำปกติแล้วเนี่ยนิกก็เคยโดนผีอำมาบ้างนะครับแต่ว่าก็จะไม่นานแบบนี้คืออันนี้มันนานจนเรารู้สึกว่าเรากลัวเหมือนแบบเราตื่นขึ้นมาหลายครั้งแล้วเราก็เข้าใจว่าเราเนี่ย หลุดออกมาแล้วแล้วก็ตื่นขึ้นจริงๆแล้วแต่ว่าอันนี้จริงแล้วเนี่ยเรายังไม่ตื่นเว้ยเป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งมากและรู้สึกว่ามันนานมากเลยทุกคนจนกระทั่งนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วก็เลยแบบหลับตานะครับหลับตาปีเลยแล้วก็พยายามรวบรวมพลังครั้งสุดท้ายเลยแล้วแบบลืมตาขึ้นมาปรากฏว่ามันสะดุ้งตื่นขึ้นมาจริงๆครับคราวนี้เนี่ยก็แบบ เป็นการสะดุ้งแบบสะดุ้งจริงๆนะแบบอย่างนี้เลยนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาแบบใจเต้นแบบตุบๆๆๆๆอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ย หลุดแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มองไปรอบๆอ่ะนี่มันเรียลลิตี้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนแรกยังไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเอ้ยคงเป็นแบบผีอำหรือว่าเป็นจากการที่เราแบบว่าอาจจะเครียดเกินไปหรือว่านอนดึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่คิดอะไรมากแต่ว่าพอมาสไลด์โทรศัพท์แล้วมาเจอคลิปตัวเองที่เป็นเล่าเรื่อง Little Finger ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย แอบคิดขึ้นมานิดนึงว่าหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปอ่านไอ้เรื่องราวของ Little Finger นะครับแล้วเราก็โดนเอฟเฟกต์นั้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวความฝันหลอนๆนะครับของนิกที่เกิดขึ้นหลังจากที่นิกเนี่ยได้ทำคอนเทนต์เรื่อง Little Finger ได้อ่านเรื่อง Little Finger ครับยังไงก็ตามนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ฝันอะไรแปลกๆนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป Little Finger ที่อยู่ใน YouTube Short นะครับถ้าคุณแบบเฮ้ยจิตใจไม่เข้มแข็งอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปดูนะครับแต่ว่าใครที่จิตใจเข้มแข็งนะครับแล้วยังไม่ดูก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับที่หน้า YouTube Short นะครับ Little Finger ครับผมอ่ะใครที่ฝันอะไรยังไงก็บอกเล่ากันด้วยแล้วกันนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับนะฮะในฝันที่เกิดขึ้นครับผมและนี่ก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอให้สุดสัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์ที่มีความสุขของทุกคนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย